I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight.
ขอต้อนรับเข้าสู่Penklang Channel จับตาไฟต์ต่อไป แหลมศรีสะเกษลาสิกขาผูกข้อมือรับขวัญ พร้อมล่าแชมป์โลกสมัยที่ 3 ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกำปั้นอดีตแชมป์โลกชาวไทย ลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกลับมาไล่ล่าความสำเร็จในวงการหมัดมวยต่อ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 ความเคลื่อนไหวศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกำปั้นอดีตแชมป์โลกรุ่น 115 ปอนด์ของสภามวยโลก WBC ที่ก่อนหน้านี้ขึ้นชกชิงแชมป์โลกสมัยที่ 3 กับเจสซี่โรดริเกซเจ้าของแชมป์โลกวัย 22 ปี ชาวสหรัฐ ที่รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่สุดท้ายต้านความแข็งแกร่งไม่ไหวพ่าย TKO ไปในยกที่ 8 จากนั้นเมื่อเดินทางกลับมายังประเทศไทยได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดเกษมสุข ตำบลตาเกต อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษอย่างเรียบง่ายเป็นเวลา 7 วัน โดยเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา เจ้าแหลมได้ลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อย และได้ทำพิธีผูกข้อมือรับขวัญ ก่อนจะเตรียมกลับมาฝึกซ้อมที่ค่ายนครหลวงโปรโมชั่น เพื่อชกอุ่นเครื่องในประเทศไทยจนกว่าจะพร้อม และค่อยกลับไปชกที่สหรัฐอเมริกาอีกครั้ง เนื่องจากยังมีสัญญาเหลือกับแมทรูมอยู่อีกหนึ่งไฟต์อย่างไรก็ตาม หากศรีสะเกษสามารถชกชนะได้ ก็มีโอกาสที่จะได้กลับไปชิงแชมป์โลกรุ่น 115 ปอนด์ของสภามวยโลก WBC อีกครั้ง อย่าลืมเอาใจช่วยศรีสะเกษเจ้าแหลมกันนะครับ